สวัสดีจ้า มื้อนี้พบกับ neay หลากสไตล์บ้านๆอีกเด้อจ้า ยามมื้อแลงเย็นๆเนาะจ้า จะพามาปลูกนี่เด้อจ้า ปลูกต้นกล้าผักคะน้าเด้อจ้ามื้อนี้ มื้อนั้นที่ neay ว่า neay จะโละผักตรงนี้ออกแล้วก็จะมาลงต้นกล้าผักคะน้าเด้อจ้า เนี่ยมื้อนี้ neay ก็โละ neay ใช้วิธีเก่าเด้อจ้า เสียบหลุมเสียบหลุมเอา คือเก่า ง่ายๆ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีการปลูกของคะน้ากันเลยเด้อจ้า อันนี้ก็คือผักชีตรงนี้ neay โละออกไปแล้ว อันนี้มันยังบ่ทันเบิดเด้อจ้า ก็เลยเหลือไว้ก่อน เลยว่าสิลงผักคะน้าตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยเด้อจ้า เดี๋ยว neay จะปลูกก่อนเด้อจ้า เสร็จแล้วเด้อจ้านี่ กว่าสิปลูกผักแล้วก็ค่ำเลยเด้อจ้าเนี่ย แล้วเราก็ปลูกไว้ ต้นกล้าเราได้ประมาณนี้แล้ว เราก็สิรดน้ำไว้เด้อจ้า เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาเบิ่งกันว่ามันสิซื่นบ่ ปลูกห่างๆไว้ เดี๋ยวพอต้นมันใหญ่มันจะได้ต้นงามๆเลยจ้า ทางหลังบ้านมันถี่หลายโพด neay ก็เลยเอามาขยายทางหน้าบ้าน ปลูกไว้กินเองเนาะจ้า ปลูกจั่งใดก็ได้ มันยังบ่ทันสวยเลยจ้ะนี่ ปลูก อันนี้ก็เป็นผักกาดพอดีเลยเด้อจ้ะ อันนั้นก็คือแปลงนั้น ตอนนั้นต้นกล้าตรงนี้นะจ้ะนี่ คราวที่แล้วที่ neay ปลูกไว้มันเกิดแล้ว แล้วตรงนี้ neay ก็ถอนผักกวางตุ้งออกเบิดเลยเด้อจ้ะนี่ แล้ว neay ก็ปลูกเป็นผักกาดเบิดเลยทั้งแปลงเลยเด้อจ้ะนี่ ยามมื้อแลงค่ำๆเนาะจ้ะ ปลูกผักเย็นๆ สบายๆ มันสิมืดแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะ neay ก็เลยลงเป็นสามแปลง neay ลงทางหน้าบ้าน neay ลงเป็นผักกาดเบิดเลยเด้อจ้ะนี่ ผักกวางตุ้ง neay ถอนออกเบิดแล้ว แล้วก็แปลงนี้ neay ก็ถอนผักชีไปแล้วแหน่ neay ก็ลงเป็นผักคะน้าเลยจ้ะนี่ เดี๋ยวรอให้ผักชีทางนั้นเบิด neay ก็จะลงเป็นผักคะน้าเต็มแปลงเลยทางนี้ ผักกาดฝั่งนี้ที่ติดไว้มันกำลังใหญ่ขึ้นมาแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะ ก็เลยลงแต่ตรงกลางไว้ก่อน มันงามยามแลงเนาะจ้ะ ปลูกผักกินกันจนค่ำเลยเด้อจ้ะมื้อนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ neay หลากสไตล์บ้านๆนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อเด้อจ้า อันนี้ก็กำลังใหญ่เนาะจ้ะ ถอนไปแล้วเด้อจ้ะ มื้อเช้านี่ก็ถอนละ neay มาปลูกใหม่ตรงนี้ มื้อเช้านี่ neay ถอนผักไอ้กวางตุ้งออกไปจ้ะ ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า มื้อนี้ก็มืด มันมืดแล้ว <laughs> เดี๋ยวมื้ออื่น neay สิมาอัปเดตนี่ต้นผักคะน้าที่เรากำลังปลูกให้เบิ่งเด้อจ้านี่ ปลูกแล้วก็มืดพอดีเลยเด้อจ้า อย่าลืมกดติดตามให้ neay นำแหน่เด้อจ้า